นิราศภูเขาทอง
มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่น เป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อขอร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนหนาวเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่ อยู่เอกา ถึงเกตยานบ้านมอญแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล้าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนทอนไรจุก เหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่า เหมือนชาวไทย โอ้สามัญพันแปร ไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมายมีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าพึ่งคิด ถึงบางพูดพูดดี เป็นสีสัง มีคนรักรสถ้อย อร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา